ร้านของเรานะคะ ยืนหนึ่งเรื่องหอยทอดสุดยอดอส่วนเมืองนนท์ที่สำคัญต้นฉบับผัดไทยไฟลุกค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวนะคะ เจ้าของร้าน Hoithip โภชนาค่ะ ร้านของเรานะคะ ก็จะขายตั้งแต่หอยทอดสูตรโบราณเลยนะคะ แล้วก็มีอส่วน และมีเมนูพิเศษนะคะ ที่จะแนะนำเลยก็คืออลัวค่ะ แล้วก็มีผัดไทยเป็นสูตรโบราณนะคะ สูตรน้ำมะขามเปียกแท้ๆ100%ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าแป้งสูตรทิพย์เทวาเนี่ยเกิดจากความผิดพลาดนับพันครั้งก็ว่าได้นะคะ กว่าจะได้สูตรแป้งสูตรนี้มานะคะ เป็นแป้งที่กรอบนอกนุ่มในและกรอบฟูค่ะ แล้วก็ไม่อมน้ำมันนะคะสำหรับเมนูแนะนำนะคะ นอกเหนือจาก 3 เมนูที่พูดไปนะคะ ก็จะมีไข่ปลาหมึกนะคะ ของเราเต็มคาราเบลมากเลยนะคะ ฝากร้าน Hoithip โภชนาของเราด้วยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ซอยท่าอิฐนะคะ ตรงข้ามกับศูนย์เบนซ์นะคะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มค่ะ อย่าลืมมีของอร่อยต้องมีพุงค่ะ